โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็อยู่ในโปรแกรมวิเคราะห์บอลนะครับ duscore นะครับผมสำหรับวันนี้จะมาไปวิเคราะห์ในคู่ของเชลซีนะครับพบกับลิเวอร์พูลนะครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมมาดูกันเลยครับผมทีมเจ้าบ้านนะครับเชลซีทำได้ 13 ประตูนะครับผมส่วนทีมเยือนทำได้ 18 ประตูนะครับลิเวอร์พูลนะครับผมอันดับกับคะแนนก็ยังไม่มีนะครับก็เพิ่งเปิด ลีกมานะครับผมส่วนราคาต่อรองนะครับก็เป็นทางของทีมลิเวอร์พูลนะครับเปิดราคามาต่อที่ปปนะครับหรือว่าเสมอครบครึ่งนะครับผมแล้วก็ราคาสูงต่ำอยู่ที่ 3 ลูกนะครับวันนี้ก็เป็นทางของทีมเยือนนะครับเป็นทีมต่อนะครับ สำหรับผลการคำนวณนะครับคู่เชลซีพบกับลิเวอร์พูลคืนนี้นะครับออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับจะมีโอกาสสกอร์สูงนะครับ 81% นะครับก็แนะนำให้เล่นไปที่สูงแรกหรือว่าสูงเต็มเวลาก็ได้นะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับมีสูงชัวร์นะครับผม สำหรับโอกาสชนะนะครับก็เป็นทางของลิเวอร์พูลนะครับมีอยู่ 54% นะครับทีมเยือนส่วนเจ้าบ้านมีโอกาสชนะอยู่แค่ 46% นะครับก็ห่างกันพอสมควรเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็แนะนำให้เล่นตามโปรแกรมไปได้เลยนะครับรับรองว่าไม่พลาดแน่นอนนะครับไปที่สูงแล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับสำหรับคืนนี้นะครับผมใครที่อยากให้ผมวิเคราะห์คู่ไหนก็ลองคอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ